สำหรับหัวข้อนี้นะครับผมจะพูดถึงตราสารทุนที่เป็นเงินลงทุนทั่วไปนะครับ เงินลงทุน ทั่วไป เงินลงทุนทั่วไปนี้นะครับเราก็จะบันทึกเงินลงทุนดังกล่าวด้วยราคาทุนเดิมตั้งแต่ได้มาเลยนะครับเราจะไม่มีการปรับมูลค่าใดๆตอนสิ้นปีนะครับจะบันทึกด้วยราคาเดิมนะครับ จะไม่มีการพูดถึงทฤษฎีสำหรับเงินลงทุนทั่วไปนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างง่ายนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับตัวอย่างที่3ในวันที่1สิงหาคม X1 นะครับบริษัทจันทราไปซื้อหุ้นจากบริษัทดวงดารานะครับ มีค่าใช้จ่ายในการซื้อนะครับหลังจากนั้นก็ได้มีการประกาศจ่ายเงินผลแล้วก็จ่ายเงินผลกันนะครับ ผมจะลงบัญชีตั้งแต่วันที่ไปซื้อเงินลงทุนมาเลยนะครับให้เรานึกว่าเราคือบริษัทจันทรานะครับ ตอนไปซื้อ เงินลงทุน ตอนไปซื้อเงินลงทุนก็จะเดบิตด้วยเงินลงทุน ทั่วไปนะครับด้วยชื่อของมันเลยนะครับ และเครดิตด้วยเงินสด ด้วยมูลค่าราคาทุนเท่ากับเท่าไหร่ครับ ด้วยมูลค่าที่ไปซื้อตัวเงินลงทุนก็คือ 100,000 บาทนะครับ และมีค่าใช้จ่ายในการซื้ออีก 2,000 ดังนั้นราคาทุนของเงินลงทุนก็คือ 102,000 นะครับ ต่อไปนะครับเมื่อได้รับผลประโยชน์บ้างนะครับ เขาบอกมาว่า ในวันที่1กันยายนเนี่ยบริษัทดวงดารานั้นประกาศจ่ายเงินปันผล ให้แก่บริษัทจันทรา 1,000 บาทนะครับดังนั้นในวันที่1กันยายนเนี่ย บริษัทจันทราก็จะต้องรับรู้รายได้เงินปันผลนะครับก็เดบิตด้วยเงินปันผล ค้างรับ 1,000 บาทนะครับ และเครดิตด้วยเงินปันผลรับ ด้วยยอด 1,000 บาท ต่อไปก็ เขาบอกว่า หลังจากนั้นนะครับในวันที่1พฤศจิกายนเนี่ยเขาก็จ่ายเงินปันผลกันจริงๆนะครับ ดังนั้นเรามาลงบันทึกบัญชีในวันที่1พฤศจิกายนกันนะครับ1พฤศจิกายน จันทราได้รับเงินปันผลก็จะต้องเดบิตด้วยเงินสด ด้วยยอด 1,000 นะครับ แล้วก็ล้างยอดสินทรัพย์ออกไปก็เครดิตด้วย เงินปันผล ค้างรับ ด้วยยอด 1,000 เนี่ยนะครับ ลงเสร็จแล้วนะครับ ก็ จบนะครับสำหรับ ข้อมูลในปี X1 นะครับต่อไปเราก็มาแสดงงบการเงินกันนะครับ ผมก็จะแสดงงบการเงิน ก็คือ งบแสดงฐานะการเงินนะครับและงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ งบแสดงฐานะ การเงิน วันที่ 31 ธันวาคมของปี X1 นะครับ สำหรับเงินลงทุนทั่วไปนะครับมันถือเป็นเงินลงทุนระยะยาวนะครับดังนั้นจะต้องอยู่ในหัวข้อของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับ สินทรัพย์ ไม่หมุนเวียน เรียกว่าเงินลงทุนทั่วไป อายุมัน ไม่มีกำหนดนะครับดังนั้น เราก็จะจัดมันเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนด้วยยอด 102,000 ตามมูลค่าที่เราเคยได้มานะครับตั้งแต่แรกเลยนะครับ ต่อไปดูในงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จบ้างนะครับ งบกำไรขาดทุน เบ็ดเสร็จ ในงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนั้นก็บอกว่าสำหรับปี สิ้นสุด 31 ธันวาคม ของปี X1 นะครับ ในงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จจะมีรายได้และค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ ตอนที่เราได้มาก็มีรายได้และค่าใช้จ่ายนะครับเมื่อรับผลประโยชน์ก็จะมีเงินปันผลรับอยู่เท่ากับ 1,000 นะครับดังนั้นในปี X1 จะมีเงินปันผลรับนะครับเงินปันผลรับนั้นถือเป็นรายได้อื่นครับ อยู่ในหัวข้อรายได้ อื่น เรียกว่าเงินปันผล รับนะครับ ด้วยยอด 1,000 บาท จบแล้วนะครับสำหรับงบการเงินนะครับตอนสิ้นปี X1 นะครับ ในช่วงกลางปี X2 นะครับบริษัทได้ขายเงินลงทุนออกไปทั้งหมดได้เงินมา 110,000 บาทนะครับเราจะมาลงบันทึกบัญชีกันนะครับว่าตอนที่ขาย เงินลงทุนในช่วงกลางปี X2 นั้นจะลงบัญชีอย่างไรนะครับ ขายเงินลงทุน กลางปี X2 นะครับ เมื่อขายเงินลงทุนก็จะต้องเดบิตด้วยเงินสดนะครับ ได้เงินสดเข้ามานะครับ ในโจทย์บอกมาแล้วว่าได้เงินสด 110,000 บาท ต่อไปนะครับเมื่อขายก็จะต้องเครดิต ด้วยเงินลงทุนทั่วไป เงินลงทุนทั่วไปที่เราเครดิตออกไปเนี่ยนะครับเราจะต้องล้างออกด้วยราคาตามบัญชีที่บันทึกเอาไว้นะครับ ซึ่งเราก็รู้ว่าเงินลงทุนทั่วไปนั้นราคาตามบัญชีที่บันทึกเอาไว้เนี่ย มันก็คือราคาทุนที่ได้มาตั้งแต่แรกนั่นเองเนื่องจากว่าประเภทของเงินลงทุนทั่วไปนั้นจะไม่มีการปรับมูลค่าตอนสิ้นปีนะครับดังนั้นได้มาอย่างไรด้วยราคาทุนก็จะถูกบันทึกด้วยราคาตามบัญชี ด้วยมูลค่าที่เท่าเดิมนะครับดังนั้นเราย้อนกลับไปนะครับว่าตอนที่ได้มาเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมนั้นน่ะ บริษัทจันทราเขาซื้อเงินลงทุนทั่วไปด้วยราคาทุนเท่าไหร่นะครับ ในวันที่ 1 สิงหาคมนั้นเขาซื้อด้วยราคา 102,000 บาทนะครับ ดังนั้น 102,000 บาทจะเป็นราคาตามบัญชีจนถึงณวันนี้นะครับ เราก็ล้างออกด้วย 102,000 บาท แล้วเราก็ดูผลต่างระหว่างเดบิตกับเครดิตนะครับ เอามาลบกัน เงินที่ได้รับจากการขายกับราคาตามบัญชีของเงินลงทุนที่เราขายออกไปนะครับ ผลต่างก็จะอยู่ทางด้านเครดิต และเราเรียกว่ากำไร ขาดทุน จาก การขาย เงิน ลงทุน นะครับ ลงบัญชีนะครับ เห็นว่า จากการขายครั้งนี้นะครับ ผลต่างนั้นอยู่ทางด้านเครดิต เมื่อผลต่างอยู่ทางด้านเครดิต มันก็คือกำไร จากการขายเงินลงทุนนั่นเองนะครับ